สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่อง boon คนเดินป่าพาหลอนครับ วันนี้ผมมาสำรวจบ้านปอบนะครับ เมื่องวดที่แล้วครับ ผมมาเจอปอบ เป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรามาดูกันครับว่า ผีปอบตัวนี้จะอยู่จะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ งวดที่แล้วเราเอาไก่มาด้วย เอาไก่มาล่อนะครับ แล้วก็ เอาไก่มาแขวนไว้แล้วก็ให้ปอบมากินไก่เนาะ คราวนี้ผมไม่ได้เอาไก่มาด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสำรวจเฉยๆครับว่าปอบจะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ ไป ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านปอบแล้วนะครับ วันนี้ผมมาสำรวจบ้านปอบครับ อันนี้จะเป็นศาล ตายายครับ ตอนนี้บ้านปอบดูรกร้างมากเลยนะครับ วันนี้เราไม่รู้ว่าปอบจะอยู่บ้านหรือเปล่านะ อันนี้วันนี้ผมมาคนเดียวด้วยนะครับ วันนี้เจนชัยไม่ได้มา สภาพโอ้โห ตอนนี้ก็ผุพังไปเยอะนะครับบ้านปอบ เมื่องวดที่แล้วเราเอาไก่ มาแขวนไว้ตรงนั้นนะครับ แต่งวดนี้ ไม่รู้ใครเอากล้วยมาแขวนไว้ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยครับ เราจะไปแบบช้าๆนะครับเราจะดูให้ให้ดูบ้านปอบกันนะครับ นี่ก็จะเป็น บ้านปอบครับ นี่ก็เริ่มผุพังหมดแล้วครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ผมบุกเดี่ยวเลยนะครับ มาสำรวจ มาพิสูจน์ครับ ว่าจะอยู่จริงๆหรือเปล่านะครับ สภาพบ้านตอนนี้ เหมือน ยายปอบจะคลุ้มคลั่งหรือบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือว่ามีใครมาทำลาย แล้วเราก็จะ ลุ้นกันครับว่าวันนี้ ยายปอบจะมาที่บ้านหลังนี้หรือเปล่านะครับ เมื่องวดที่แล้วผมมา บ้านหลังนี้ ตรงนี้ยังมีสแลนสีดำๆกั้นอยู่เลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ารื้อใครรื้อไปแล้วครับ อุ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลยครับ คอยระวังครับ เผื่อยายปอบกลับมา เราจะได้เห็น สอดส่องไปทั่วๆครับ อันนี้จะเป็นบ้านปอบ ตรงข้างล่างก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ พี่ๆน้องๆครับ ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศวันนี้เงียบมากครับ เงียบผิดปกตินะครับวันนี้ บรรยากาศเงียบโหเงียบมากครับวันนี้ ถ้าวันนี้ผมเจอขึ้นมานี่ ผมคงต้องแอบซ่อนเงียบเงียบแบบเงียบๆเลยนะครับพี่ๆน้องครับเพราะว่าผมมาคนเดียวด้วย เมื่องวดที่แล้วผม มานะครับผมเจอ ยายปอบมามากินไก่ ที่เราแขวนไว้กับเจนชัยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราแขวนไว้ แล้วก็ยายปอบก็ขึ้นมากินไก่ครับแล้วก็มุดมาใต้บ้านตรงนี้ครับ มานั่งกินใต้บ้านตรงนี้แล้วก็ แล้วก็สักพักหนึ่งครับก็ไปอยู่ตรง ตรงนี้ครับแล้วก็ หายไปเลยครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ ไปดูข้างบนอีกนิดนึงครับ วันนี้บรรยากาศ โหเงียบ มากครับ เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับฟ้าแลบมีฟ้าแลบด้วยครับ จะพาไป สำรวจข้างบนก่อน จริงๆแล้วนะผีปอบก็เป็นคนนี่แหละครับแต่ พวกนี้ครับผิดคู่นะครับ ก็เลย เข้าตัวก็เลยกลายเป็นปอบ พวกผีปอบมันจะชอบกินพวกของสดนะครับ ของสดของเน่าอะไรประมาณนี้ครับ ต้องระวังกันด้วยครับ รอบที่แล้วผมซุ่มดูกับเจนชัยครับ เจออย่างจังเลยครับเนี่ยครับรอบที่แล้วซุ่มอยู่ด้านบนนู้นนะครับ แล้วก็ แขวนไก่ไว้โอ้โห เจอยายปอบมาเอาไก่ไปกินครับ ก็เวลาก็ประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ในตอนนี้นะครับ บรรยากาศเงียบมากครับผมมาคนเดียวโอ้โห เงียบจริงๆครับวันนี้พี่ๆน้องๆครับ ผมจะเดินสำรวจไปรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแอบซุ่มดูเหมือนงวดที่แล้วครับเหมือนรอบที่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะซุ่มดูอยู่ตรงนู้นครับ เหมือนรอบที่แล้วแล้วก็ จะซุ่มสักพักหนึ่งครับจะดูว่าวันนี้ จะเจอยายปอบหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาอะไรมาด้วยนะครับไก่ก็ไม่ได้เอามาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราซุ่มดูตรงนี้แล้วนะ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ เฮ้ย เงียบมากเลยครับพี่เพียงน้อง วันนี้ผมจะไม่ซุ่มนานนะเพราะว่ามาคนเดียวเนาะ เสียงลมแรงมากครับ ยุงเยอะเลยครับพี่เพียงน้องครับ ว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีครับวันนี้ ผมว่า บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับวันนี้เงียบเกินไปครับผมว่า มาคนเดียวผม อย่างนี้ เจอยายปอบขึ้นมานี่ ผมจะเข้าไปคุยเลยนะถ้าเกิดเจอเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันครับจริงๆแล้วเขา เป็นคนหรือว่าเป็น อะไรกันแน่นะครับ แต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะไม่เจอแล้วเพราะว่าดึกแล้วไป เราไป ดูอีกรอบนะครับ ถ้าไม่เจอนี่เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับพี่ๆน้องๆครับ วันนี้ก็ดึกแล้วด้วย เฮ้ย ขึ้นไปดูบนบ้านหน่อยดีกว่า มีรูป พระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ เฮ้ยถุงอะไรอะ ต้องระวังครับเผื่อ ตกลงไปนี่อุ้ย แย่เลยครับ แต่ก็มีที่ทำกับข้าวนะครับตรงนี้ เหมือนจะเป็นครัวนะครับ แต่ไม่ไม่ได้ทำ เนาะ เฮ้ยแต่รอบที่แล้วผมมาผม ไม่เจอผ้านี้นะ ผ้าอะไรก็ไม่รู้ โอ้ บรรยากาศรอบๆตอนนี้เงียบมากครับ แถวนี้ก็มีกอไผ่ด้วยนะครับ กอไผ่รอบๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับ มาจากทางนู้นครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ผมหาไม้ก่อน ไม่มีไม้เลยครับ ไม้เล็กๆสักอัน ไว้ป้องกันตัว นี่ก็ได้ ได้ละ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับทางนี้ครับ อย่าเด้ออย่าเด้อ ผมแค่ อยากจะมาสำรวจเฉยๆนะครับ แค่อยากจะรู้ว่า เป็นคนหรือว่า เป็นอะไรกันแน่ครับ ทำไมถึงชอบกินของสด เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ต้องฟูเมื่อกี้ ฟูมาจากข้างหลังเนี่ยครับ โอ้ อย่าเด้อ ออกมาคุยกันดีๆก็ได้ นี่ผมไม่ได้เอาไก่มานะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทางนี้ครับ แถวๆนี้แหละครับ นี่ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะบ้าน บ้านปอบนะครับ เห็นเขาว่าปอบดุช่วงนี้ครับ พี่ปอบดุมาก ไล่ทำร้ายกันเลย ไล่ทำร้ายหลายๆคนนะครับ ที่มา สำรวจเนาะ นี่ก็เป็นศาลตายายครับ ที่ผมว่าผมได้ยินเสียงแถวนี้นะ ปอบคงไม่อยู่แถวกอไผ่ดอก เป็นศาลตายายครับ ที่เฝ้าปกปักบ้านหลังนี้อยู่นะครับ ว่าวันนี้ผมคง ไม่เจอแล้วครับแล้วบรรยากาศก็ เงียบๆมากๆเลยนะครับ คงจะไม่เจอใจปอบแน่ละ แต่บรรยากาศโหบอกเลยพี่ๆน้องครับถ้ามาอยู่ตรงนี้คนเดียวนี่โอ้โห ขนลุก มากเลยนี่ผมขนลุกไปสองสามรอบแล้วนะครับ ผมได้เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงโน้นครับ ตรงนี้ครับไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรตรงนี้ได้ยินเสียงฟอนะ เหมือนฟู่ขึ้นมาเงี้ยครับแล้วก็ตรงนั้นได้ยินเสียงแบบเหมือนมีคนเดินครับ ตอนนี้ แต่ผมก็เดินไปดูแล้วเนาะ ก็ไม่เจออะไรนะครับ อันนี้ก็ดึกมากแล้วด้วยครับ ถ้าเกิดไม่เจออะไรนี้เดี๋ยวผมขอ จบคลิป ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มดึกมากมากมากเลย ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม ขอลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปให้ ชมอีกนะครับบ้านปอบ วันนี้มาเราก็ไม่ไม่เจอเนาะ มาคนเดียวในคืนที่แบบเงียบ เสียงเงียบมากครับ ครับ นี่ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ ผมกลับก่อนดีกว่าครับบรรยากาศโหเงียบมาก